ตั้งสมาธิตั้งสมาธิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคีทำไมหัวฉันดูแบบนี้ล่ะคีเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย เฮ้ยเช้าอันสดใส เฮ้ยเรื่องร้ายๆก็ผ่านไปได้สักทีนะลูลี่ทำอะไรอ่ะก็กำลังถูบ้านนะสิคะนี่เจ้านายลูลี่อ่ะรู้สึกสบายใจยังบอกไม่ถูกเลยนะคะที่เราอ่ะสามารถจับนายเวนิสเข้าคุกได้เฮ้ยก็ยังชั่วหน่อยใช่ลูลี่ตอนแรกอ่ะฉันก็นึกว่าจะจับนายนั่นไม่ได้แต่เพราะว่าฉันมีพลังเวทมนต์ฉันเลยทำได้ไงล่ะดีนะเนี่ยที่เรามีพลังเวทมนต์ใช่เลยค่ะเจ้านายลูลี่ว่านะการที่เจ้านายมีพลังเวทมนต์น่ะมันก็ดีเหมือนกันนะมันทำให้เราอ่ะสามารถปราบคนชั่วได้ลูลี่เห็นข้อดีของการมีพลังเวทมนต์แล้วแหละนี่เจ้านายแล้วตอนนี้เจ้านายยังมีพลังเวทมนต์อยู่หรือเปล่าคะก็ยังมีอยู่นะลูลี่แต่ว่าฉันคงไม่ใช้พลังเวทมนต์พร่ำเพรื่อหรอกนั่นสิเนาะถ้าเกิดเราใช้พลังเวทมนต์พร่ำเพรื่อเดี๋ยวพวกพ่อมดแม่มดบุกมาโลกมนุษย์ทำยังไงใช่ไหมเจ้านายอันเนี้ยฉันก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะว่าการที่ฉันใช้พลังเวทมนต์ในโลกมนุษย์จะเป็นผลเสียหรือเปล่าแต่ก็ช่างเถอะลูลี่ยังไงซะเราก็จับนายเวนิสเข้าคุกได้ด้วยการใช้พลังเวทมนต์ใช่ค่ะเจ้านายเจ้านายไม่ต้องคิดมากนะไหนๆซะนายเวนิสก็ติดคุกไปแล้วต้องขอบคุณพลังเวทมนต์มากๆเลย ฮะงั้นเดี๋ยวลูลี่ไปถูบ้านต่อก่อนนะคะว่าแต่ตอนนี้นายเวนิสเป็นยังไงบ้างนะเจ้านายคะเจ้านายคิดดีแล้วเหรอที่จะมาเยี่ยมนายเวนิสนั่นน่ะนี่เจ้านายลูลี่ไม่อยากเจอหน้านายเวนิสเลยยังไงซะลูลี่ก็ว่านายเวนิสน่ะไม่สำนึกผิดหรอกเอาหน้าลูลี่เราจะได้รู้ไงว่าตอนนี้นายเวนิสยังอยู่ในคุกหรือเปล่า และเขาเป็นยังไงบ้างบางทีเขาอาจจะสำนึกผิดก็ได้นะเห็นไหมลูลี่นายเวนิสนั่นน่ะนั่งเศร้าเชียก็เห็นน่ะเจ้านายแต่ว่าแล้วไงอะแล้วสำนึกผิดไงการที่มานั่งเศร้าไม่ได้แปลว่าสำนึกผิดสักหน่อยแล้วทำไมไม่โกนหนวดบ้างล่ะนั่นฮะเดี๋ยวนะนี่เธอสองคนเธอ นี่เธอสองคนเธอสองคนเป็นคนที่จับฉันติดคุกใช่ไหม นี่แกสองคนให้เงินลูกน้องฉันไปเท่าไหร่ทำไมลูกน้องฉัน ถึงมาจับฉันติดคุกแกเอาเงินให้ลูกน้องฉันใช่ไหม แกจ่ายเงินให้ตำรวจใช่ไหมฮะนี่พวกแกมันชั่วมากเลยนะฉันจะออกไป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  ไงล่ะคะเจ้านายไหนบอกว่านายเวนิสสำนึกผิดสำนึกผิดบ้าอะไรเนี่ยเอาหน้าลูลี่ฉันก็แค่พามาดูเฉยๆนะปล่อยฉันออกไปเดี๋ยวนี้ปล่อยฉันออกไปแกมันชั่วมากเลยนะที่เอาตำรวจมาจับฉันน่ะอย่าให้ฉันออกไปได้ฮะเอ้ยเอ้ยปล่อยฉันออกไปปล่อยฉันออกไป ลูลี่ว่านายเวนิสสติแตกไปแล้วนะคะเจ้านาย เฮ้ยลูลี่ไปก่อนนะคะไม่อยากเห็นหน้าเวนิสถ้าเกิดนายกลับตัวกลับใจเป็นคนดีนายอาจจะได้ออกมาจากคุกไวก็ได้ไปลูลี่กลับบ้านกันดีกว่าไปกลับบ้านกันเจ้านายคะเจ้านายกลับไปก่อนได้เลยนะคะเดี๋ยวลูลี่จะไปเยี่ยมแซนสักหน่อยลูลี่ว่าตอนนี้แซนใกล้หายแล้วค่ะเอางั้นเหรอลูลี่โอเคงั้นฉันฝากเยี่ยมแซนด้วยนะเดี๋ยวฉันขอกลับบ้านก่อนได้ค่ะเจ้านายงั้นลูลี่ไปเยี่ยมแซนก่อนนะคะเฮ้ยอยากให้แซนออกจากโรงพยาบาลไวๆจังเฮ้ยทำอะไรดีนะไม่มีอะไรทำเลยอะดูทีวีดีกว่า ฮะ เฮ้ยนี่ฉันมาอยู่โลกมนุษย์แล้ว ฮะเฮ้ยนิวนี่นิวนิวเฮ้ยใครอะใครเฮ้ย เอาคีนายกลับมาโลกมนุษย์แล้วเหรอ แล้วที่โลกเวทมนต์เป็นยังไงบ้างนี่เจ้าเมืองเป็นไงบ้างอะนิวฉันจะบอกกับเธอว่าเธอมีพลังเวทมนต์ติดตัวมาที่โลกมนุษย์อย่างนั้นเหรอใช่คี นายรู้ได้ไงอะ ฉันมีพลังเวทมนต์ติดตัวมาเฮ้ยเจ้าเมืองรู้จริงๆด้วยอะ นี่นิวว่าแต่เธอ ได้ใช้พลังเวทมนต์นี่นายไม่ต้องมาใกล้ฉันขนาดนี้ก็ได้นะแปรงฟันมาหรือเปล่าเนี่ย โทษ คือว่า โอ้ยเธอก็อย่าพูดแบบนี้ดิ คือฉันจะถามเธอว่าเธอใช้พลังเวทมนต์ไปหรือยังอะเธอได้ใช้พลังเวทมนต์บนโลกมนุษย์หรือยังทำไมเหรอคี ฉันใช้ไม่ได้เหรออย่าบอกนะว่าเธอใช้ไปแล้วอะฉันจะบอกว่าไม่ได้เลยเธออย่าใช้พลังเวทมนต์บนโลกมนุษย์นะเพราะว่าเธอเป็นมนุษย์อยู่แล้วอะฉันงงมากเลยว่าทำไมเธอถึงมีพลังเวทมนต์ได้อะอ่ะนิวแล้วสรุปว่าเธอเนี่ยได้ใช้พลังเวทมนต์หรือยังฉันจะบอกว่าฉันใช้พลังเวทมนต์ไปแล้วแล้วก็ใช้กับคนด้วยใช้พลังเวทมนต์กับคนด้วยเหรอสวยแล้วเฮ้ยนี่นิวแล้วเธอใช้พลังเวทมนต์กับใครอะ แล้วทำไมเธอถึงต้องใช้พลังเวทมนต์ด้วย อย่าบอกนะว่ามีเรื่องแล้วอะก็ใช่นะสิมีเรื่องอีกแล้วเฮ้ยฉันก็รู้นะว่าการที่เธอมีพลังเวทมนต์น่ะมันทำให้เธอทำอะไรได้หลายอย่างแต่ว่าเธอก็ต้องยับยั้งชั่งใจดินิว เราไม่สามารถใช้พลังเวทมนต์บนโลกมนุษย์ได้นะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งใช้กับคนน่ะยิ่งไม่ได้เลยอ่ะก็ฉันไม่รู้นี่นาฉันไม่ได้เป็นพ่อมดแม่มดเหมือนนายนี่แต่ว่าฉันใช้ไปแล้วอ่ะแต่ว่าตอนเนี้ย เธอต้องไปที่โลกเวทมนต์กับฉันหาให้ฉันไปที่โลกเวทมนต์อีกแล้วเหรอฉันไม่อยากกลับไปอ่ะไม่ได้เธอต้องกลับไปเพราะว่าเธอมีพลังเวทมนต์แฝงอยู่ในตัวเธอต้องไปเอาพลังเวทมนต์ออกคีแต่ว่าฉันเฮ้ยอย่าบอกนะว่าเธออยากมีพลังเวทมนต์อ่ะมันไม่ได้นะนิวตราบใดที่เธอยังอยู่บนโลกมนุษย์เธอจะมีพลังเวทมนต์ไม่ได้ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือเธอเป็นมนุษย์ด้วยอะไม่ได้เลยนะก็ฉันอยากมีพลังเวทมนต์บ้างอะแต่ว่าฉันขออยู่โลกมนุษย์ไม่ได้หรอไม่ได้ฉันบอกแล้วไงว่าไม่ได้ยังไงก็ไม่ได้นิวไม่ได้เด็ดขาดเลยเฮ้ยอะไรอะไรก็ไม่ได้แล้วยังไงล่ะนายจะให้ฉันไปโลกเวทมนต์เหรอ ใช่เธอต้องไปโลกเวทมนต์กับฉันมาไปกันเลย มานิวเธอจับมือฉันไว้เร็วๆนี่คีแต่ว่าฉันยังไม่ได้บอกลูลี่เลยนะให้ฉันบอกลูลี่ก่อนได้ไหมว่าฉันจะไปโลกเวทมนต์รอลูลี่กลับมาก่อนได้เปล่าวะไม่ได้นิวฉันต้องรีบไปเพราะว่าตอนนี้โลกเวทมนต์กำลังวุ่นวายก็ได้ก็ได้ไปก็ไปนายนี่นะไม่ค่อยจะฟังฉันเลยนะคีจะฟังได้ไงล่ะก็ดูเธอสิใช้เวทมนต์พร่ำเพรื่อเอาเร็วเดี๋ยวไปด้วยกันนี่แหละ หากว่าฉันได้ครอบครองดวงใจของเธอฉันคงเป็นดังมามีเจ้าอะ อ้าวทำไมบ้านดูเงียบๆล่ะเจ้านายคะ เจ้านายไม่อยู่บ้านอีกแล้วเหรอเนี่ย เจ้านายนี่นะบ้านเงียบจริงแฮะ สงสัยไม่อยู่บ้านละมั้ง เฮ้ยเจ้านายไปไหนเนาะเอ๊ะแต่ว่าทีวีถูกเปิดไว้ หรือว่าเจ้านายหลับเหรอหรืออยู่ข้างบนแล้วทำไมไม่ปิดทีวีเนี่ยเจ้านายเปลืองไฟแย่เลยเนี่ยเจ้านายคะ อ้าวไม่อยู่แฮะ ไม่ได้นอนเหรอหรือว่าออกไปข้างนอก เอ้าอะไรล่ะเนี่ย หรือว่าโทรหาเจ้านายดี แต่ยังไม่โทรดีกว่าเผื่อเจ้านายออกไปซื้ออะไรกินละมั้งฉันว่าฉันควรไปนอนดีกว่า ง่วงแล้ว ฮะ นี่เรา มาอยู่ที่โลกเวทมนต์แล้วเหรอ เฮ้ยฮะในที่สุดฉันก็พาเธอมาโลกเวทมนต์ได้นะ นี่นิว เดี๋ยวนะทำไมรูปลักษณ์เธอเปลี่ยนไปล่ะ ไม่เหมือนตอนเข้ามาครั้งที่แล้วเลยอะฮะอะไรเปลี่ยนไปเหรอฉันเปลี่ยนไปเหรอคีเปลี่ยนยังไงอะดูไม่เหมือนเธอครั้งก่อนเลยอะ แต่แบบนี้ก็สวยดีนะฮะยังไงอะมีกระจกหรือเปล่าวะนี่โลกเวทมนต์มีกระจกเหรอส่องตรงนี้ได้ปะเนี่ยเฮ้ยจริงด้วยอะทำไมฉันเปลี่ยนไปแต่ครั้งที่แล้วอะนี่นิวไม่ต้องตกใจนะฉันเพิ่งนึกออกอะ ว่าเธอเป็นมนุษย์ การที่เธอมาอยู่ที่โลกเวทมนต์รูปลักษณ์เธออาจจะเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิมในแต่ละครั้งเฮ้ย โลกเวทมนต์นี่มันอะไรก็ไม่รู้นะคีนะ หลากหลายสิ่งเหลือเกินเดี๋ยวก็เป็นนู่นเดี๋ยวก็เป็นนี่นี่แล้วนายพาฉันมาโลกเวทมนต์น่ะนายแค่อยากให้ฉันเอาเวทมนต์ออกอย่างนั้นเหรอใช่ฉันอยากให้เธอเอาเวทมนต์ออกเธอจะมีเวทมนต์ไม่ได้แล้วใครที่จะเอาเวทมนต์ออกให้ฉันล่ะ นายอย่างนั้นเหรอแล้วทำไมทำที่เมืองมนุษย์ไม่ได้ ทำไมต้องมาที่เมืองเวทมนต์ด้วยก็เพราะว่าคนที่จะเอาเวทมนต์ออกให้เธอ ก็คือ เจ้าเมืองยังไงล่ะโห ห้องสวยมากเลยอะนี่ห้องใครอะคิ เจ้าเมืองเจ้าเมืองนี่นา นี่เจ้าเมืองใช่ไหมอะ แล้วทำไมเจ้าเมืองถึงนอนซมแบบนี้ล่ะใช่ฉันจะบอกว่านั่นแหละเจ้าเมือง คือตอนนี้เจ้าเมืองป่วยหนักมากไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่าเจ้าเมืองป่วยหนักขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยเจ้าเมืองดูผอมลงเยอะเลยคีแบบนี้เจ้าเมืองจะไหวหรือเปล่าวะอันนี้ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะเพราะว่าคนที่ทำให้เจ้าเมืองเป็นแบบนี้คือมินนี่มินนี่อีกแล้วเหรอนี่ฉันถามจริงๆเถอะนะ ว่ามินนี่อ่ะต้องการอะไรกันแน่ทำไมมินนี่ถึงต้องทำกับเจ้าเมืองขนาดนี้มินนี่ต้องการที่จะให้เจ้าเมืองตาย แล้วมินนี่จะขึ้นครองเป็นเจ้าเมืองแทนเฮ้ย เดี๋ยวนะในโลกเวทมนต์มีแม่มดชั่วร้ายขนาดนี้เหรอเนี่ยทำไมต้องทำกันถึงขนาดนี้ด้วยล่ะมินนี่ นี่คี แล้วทำยังไงล่ะแบบนี้เจ้าเมืองจะตายไม่ได้นะฉันไม่ให้เจ้าเมืองตายฉันก็ไม่อยากให้เจ้าเมืองตายเหมือนกันแหละแต่ว่าตอนนี้มันทำอะไรไม่ได้เลยอะแม้แต่ยาสมุนไพรหรือว่าเวทมนต์อะไรก็ตามฉันลองมาทุกวิถีทางแล้วนิว ไม่ได้เลยอะ อะไรก็ช่วยเจ้าเมืองไม่ได้เอ้านี่พวกเธอมากันแล้วเหรอ <coughs> คือว่าฉัน เอาละนิวถ้าเกิดเธอมาแล้วฉันจะเอาเวทมนต์ ออกให้เธอเองเจ้าเมืองคะเจ้าเมือง ถ้าเกิดเจ้าเมืองไม่ไหว ก็ยังไม่ต้องก็ได้นะคะเพราะว่ายังไงซะ ฉันก็ ยังอยู่ที่โลกเวทมนต์อีกหลายวันนะคะทำไมฉันจะไม่ไหวล่ะ ฉันเป็นถึงเจ้าเมืองนะ พละกำลังฉันมีขนาดนี้ ฉันเป็นคนที่มีพลังเยอะที่สุดในเมืองเวทมนต์ คิดว่าแค่นี้ฉันจะไม่ไหวเหรอฉันไหวอยู่แล้ว <coughs> นี่นิว เธออยู่นิ่งๆนะ ฉันจะใช้พลัง ทำให้เวทมนต์ออกมาจากตัวเธอได้ค่ะเจ้าเมืองคีนายถอยออกไปครับเจ้าเมือง ผมจะอยู่ตรงนี้นะครับ เฮ้ย ฮะเจ้าเมืองเจ้าเมืองเจ้าเมืองคะเฮ้ยฉันว่าเจ้าเมืองไม่ไหวแน่ๆเลยคีเจ้าเมือง เจ้าเมืองครับเจ้าเมืองนี่เจ้าเมืองเป็นไรอะโหนี่เจ้าเมืองเจ้าเมืองอย่าเป็นไรนะฉันไม่เป็นอะไร เพียงแต่ว่า <coughs> ฉันใช้พลังมากไปหน่อยอะนี่นิวตอนนี้เธอ <coughs> ยังมีพลัง <coughs> เวทมนต์อยู่หรือเปล่า ตอนนี้เหรอคะ ทำไมอะ นี่คีแล้วฉันจะรู้ได้ไงว่าฉันมีพลังเวทมนต์หรือไม่มีตอนเนี้ยงั้นเอางี้ เธอลองตั้งสมาธิแล้วก็ ลองเสกพลังอะไรออกมาก็ได้เอาเลยนิวเอาเลย โอเค ตั้งสมาธิตั้งสมาธิ ตั้งสมาธิตั้งสมาธิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคีทำไมหัวฉันดูแบบนี้ล่ะคีเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่แล้ว เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เจ้าเมืองครับเจ้าเมืองเห็นหรือเปล่าเมื่อกี้นิวถอดหัวได้นิวว่ากระสือ เดี๋ยวนี่พลังอะไรของเธอเนี่ยแสดงว่าตอนนี้นิวยังมีพลังเวทมนต์อยู่สินะและตอนนี้พลังเวทมนต์ของนิวแปรปรวนไปหมดแล้วทำยังไงดีล่ะก็เพราะว่าตอนนี้ พลังของฉัน ไม่สามารถดึงพลังเวทมนต์ของนิวออกมาได้เพราะว่าฉันพลังน้อยเกินไปงั้นแสดงว่าตอนนี้เธอยังมีพลังเวทมนต์อยู่นะนิวหมายความว่าไงคี ไม่สามารถเอาพลังเวทมนต์ออกจากตัวฉันได้อย่างนั้นเหรอ เอ้าแล้วแบบนี้ฉันจะได้กลับโลกมนุษย์หรือเปล่าเนี่ยเธอคงยังไม่ได้กลับโลกมนุษย์เร็วๆนี้หรอกจนกว่าเธอจะไม่มีพลังเวทมนต์ฉันรู้แล้วว่าทำยังไงเจ้าเมืองครับ เจ้าเมืองลุกไหวเหรอครับเนี่ยเจ้าเมืองบอกว่ารู้แล้วว่าจะทำอะไรคือทำอะไรเหรอคะไหนๆนิวก็มีพลังเวทมนต์แล้ว เปรียบเสมือนแม่มด เพราะฉะนั้น ฉันคิดแผนออกแล้ว ฉันจะให้นายแล้วก็นิวรวมพลังกันไปกำจัดมินนี่แต่เจ้าเมืองครับมันเสี่ยงกับนิวมากเกินไปอ่ะ นิวเพิ่งมีพลังเวทมนต์แต่มีพลังเวทมนต์ไม่เยอะด้วยอ่ะ ถ้าเกิดมินนี่ปล่อยพลังใส่นิวแล้วนิวตายขึ้นมาทำยังไงล่ะครับฉันมั่นใจว่านิวแล้วก็นายจะสามารถร่วมมือกันกำจัดมินนี่ได้ ฉันมีลางสังหรณ์ ยังไงซะก็ลองดูสักตั้งนะคี เพราะว่าตอนนี้ฉันจะไม่ไหวแล้ว ถ้าเกิดฉันตายก่อนแล้วยังกำจัดมินนี่ไม่ได้ เรื่องราวมันจะวุ่นวายนะงั้นก็ต้องถามนิวแล้วครับว่าไงนิว เธออยากจะไปสู้กับมินนี่หรือเปล่าฉันจะบอกว่าฉันสู้ได้ ฉันยอมสู้ เพื่อเจ้าเมืองฉันไม่อยากเห็นเจ้าเมืองเป็นแบบนี้ฉันอยากให้เจ้าเมืองหายยังไงซะ ฉันจะร่วมมือกับนายคีแล้วก็ไปกำจัดมินนี่กันถึงแม้ว่าเธอจะเป็นมนุษย์แต่เธอก็มีจิตใจกล้าหาญเหมือนแม่มด เอาเลยนะฉันขอมอบหน้าที่ให้พวกเธอสองคนไปกำจัดแม่มดมินนี่ซะก่อนที่มินนี่จะทำลายโลกเวทมนต์ไปมากกว่านี้เอาล่ะทุกคนตอนนี้ก็เป็นซีรีส์ตอนใหม่แล้วนะคะมีชื่อตอนว่าแม่มดคนต่อไป ชื่อตอนแบบนี้แปลว่านิวจะได้เป็นแม่มดเต็มตัวหรือเปล่านะเราก็ต้องมาลุ้นเรื่องราวกันต่อนะคะเพราะดูเหมือนกับว่าตอนนี้นิวเนี่ยได้เข้ามาในโลกเวทมนต์แล้วเพื่อที่จะมาเอาเวทมนต์ออกจากร่างแต่ว่าเจ้าเมืองพลังไม่เพียงพอทำให้นิวยังมีเวทมนต์อยู่ในตัวแถมตอนนี้เจ้าเมืองยังให้นิวและคีร่วมมือกันไปกำจัดมินนี่ด้วยเรามาลุ้นกันต่อดีกว่านะคะว่าเหตุการณ์จะเป็นยังไงต่อไปวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะคะมาลุ้นกันใหม่ในตอนหน้าบ๊ายบายค่ะเฮ้ยเจ้านายอยู่ไหนเนี่ยทำไมไม่รับโทรศัพท์เอ๊ะหายไปนานเหมือนกันนะเนี่ย หรือว่ายังไงเนี่ย เฮ้ย เจ้านายอยู่ไหนเนี่ยเฮ้ย แชทก็ไม่ตอบโทรไปก็ไม่รับ โอ้ยหรือว่าเจ้านายไปอะไรอีกปะเนี่ยโอ้ยเรื่องราวมันจะดีแล้วแท้ๆอย่าบอกนะว่ามีเรื่องแล้วเนี่ยเจ้านายอยู่ไหนเนี่ยเจ้านาย